สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น และตรงนี้นะฮะ ผมมาดูเรื่องการรำไทยที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วคนญี่ปุ่นคนนี้ได้รับรางวัลจากประเทศไทยอ่ะเครื่องราช อิสริยาภรณ์ของประเทศไทยนะทั้งหมดเลย คือคุณ คาโยโกะนะฮะอาจารย์คาโยโกะอากิโมโตะนะฮะ บอกว่าผมเพิ่งเคยเห็นการรำไทยนะครับ ทุกคนเนี่ยรำมาประมาณ สี่สิบ ปีบางคนเริ่มต้นจากอนุบาลเล็กๆ แล้วลองคิดดูนะฮะ ต้องมาเรียนขนาดนั้น แล้วเรียนกันมา สี่สิบ ปีเพื่อขนาดนั้นนี่คือคุณครูนะฮะคุณครู ให้เป็นเครื่องราช นี่พูดภาษาญี่ปุ่นแล้วนะฮะพูดภาษา เริ่มรำกันจริงๆแล้วเนี่ยรู้ไหมว่าผมเพิ่งรู้อย่างว่าประเทศไทยเนี่ยการที่จะรำมีชุดตรงตรงหัวก็ต้องมีอาจารย์คนหนึ่งชุดก็อาจารย์คนหนึ่งแต่ต้องทำมันเองนะฮะซึ่งยากมากๆผมว่าแค่ตรงส่วนตรงนี้อย่างเดียวนะฮะใช้เวลาเป็นชั่วโมง ทั้งหมดนี่คือคนญี่ปุ่นนะฮะไม่ใช่คนไทยนะแล้วก็ไม่พอนะครับที่ผมรู้สึกว่าประทับใจเมื่อสักครู่นี้คือ คุณครูอากิโมโตะท่านอากิโมโตะเนี่ยนะครับ เชิญ นะผู้นำของต่างประเทศเนี่ยประมาณสิบประเทศ แล้วมาโชว์รำไทยให้คนได้รู้จักประเทศไทยมากขึ้นเพื่อนรู้สึกยังไงครับ ประทับใจมากๆการรำการอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกับการไหว้ครูคิดว่าการรำไทยได้ประมาณสองปีสามปีคงโอเคไหมแต่จริงๆแล้ว ท่านบอกว่าต้องสิบปีขึ้นไปนะผมนึกว่ามันง่ายๆมันไม่ได้ง่ายๆนะดูแล้วเป็นยังไงดูไหม ถ้าเป็นเพื่อนๆเรียนเรื่องรำไทยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะทำต่อเนื่องเป็นปีๆไหมที่บางคนสี่สิบปีสี่สิบปีนะไม่พูดเล่นไม่ใช่สี่ปีนะสี่สิบปีบางคนเริ่มแต่เด็กอนุบาลเลย แล้วคุณครูนี้เปิดมานะอันท่านอายุเจ็ดสิบกว่า <laughs> ทำไมกันเริ่มกันจริงๆครับ เดี๋ยวได้ดูกันแล้วก็เรื่องราวทั้งหมดนี้เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆได้เห็นและ on air ในรายการดูให้รู้ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีได้เห็นกันชัดเจนเลยครับโอเคแล้วเจนครับแล้วเจนครับ จริงจังมาก